โอเคเลย ปั๊บเลย แจมแจมแจม
ครับสวัสดีรอบเช้าๆเนาะ
ใช่ครับ
สวัสดีรอบเช้าพี่น้องที่เคารพอย่างสูงเด้อ สำหรับมื้อนี้นะครับได้ เพิ่นเอาปุ๋ยมาส่งนะครับปุ๋ยโครงการอพปเนาะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรเพิ่นก็รอคอย กับการรับปุ๋ยนะครับสูตรต่างๆมื้อนี้ได้รับความอนุเคราะห์ จากร้านน้ำโชคเนาะ เพิ่นให้บริการด้านปุ๋ย อาหารพืชต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็ดอาหารไก่งัวควาย มื้อนี้เพิ่นก็ได้เอาปุ๋ยมาส่งเนาะ ขอขอบคุณทีมงานเพิ่นนะครับ ฝนตกเพิ่นก็มาส่งคือเก่า เนาะ ฝนตกเพิ่นก็มา ครับ ทีมงานสอกินเกียงเพิ่นว่า สำหรับมื้อนี้นะครับทางคณะกรรมการบ้านเราต้นแย่หมู่3เฮา กำลัง ดำเนินการเนาะ เพื่อสิได้ให้ทันกับ วานเข้า หน้าปี 2564 ปีนี้นะครับ ช่วงนี้ก็กำลังเร่ง ช่วงบ่ายๆนะครับถ้าฝนเซาตกก็สิ เอิ้นพี่น้องบ้านเฮามารับปุ๋ยเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ได้รับ การสนับสนุนนะครับ นี่คือ การส่งมอบนะครับของปุ๋ยโครงการ มีร้านเดียวนะครับในกุชุ่มเพิ่นเฮ็ดโครงการ ปุ๋ยนะครับร้านอื่นเพิ่นบ่ฮู้ซ่าเนาะ แต่ว่าร้าน น้ำโชคเพิ่นให้บริการ ทุกปีนะครับ เพราะว่าเพิ่นบริการดีเนาะขนาดฝนตกเพิ่นก็ยังมาเนาะ ร้านอื่นเขาอยากสิบ่มาได้ฝนตกลิ้นป่านนี้ เบิ่งที่ละครับฝนตกลิ้น เพิ่นก็ยังอุตส่าห์เอามาส่งน้อยญาติพี่น้องเฮาบ่ทันฝนว่าซั่นเพิ่นว่า ก็ขอขอบคุณเด้อ ทางทีมงาน <laughs> สวัสดีที่นึงนะครับเด้อพี่น้องเฮา ยามโทรศัพท์เจ้าเล่นได้อยู่บ่ เล่นได้อยู่บ่
อันของนั่นน่ะมาใส่
ก็นะ
รับ เอาไปถ่ายรูปดิ เดี๋ยวผม ไปเปิดรหัสกัน ศูนย์สี่ตัว
ตำนิน ตำนิน
ตำนินตำลึง
ย่างที่
เอาไว้หน้าโต๊ะนะ
เอาไว้หน้าโต๊ะ
แม่นทำไมหันละ สายขาว
นี่เขาเชื่อมรหัสก่อน
มาไว้เลย
โอ้วันพระเวทเนาะมา
รถก็บ่ขี่รถมา
ฝนตกบ่เพิ่งเสาร์เพิ่นนี่เลยเนาะ ไม่ค้าเขาก็ มาแต่หน้ามา
นี่คือบรรยากาศนะครับ
ลุงแต่ของเจ้า
เอาตัวไหน
ของเจ้านะ
การทำงานของคณะกรรมการ หมู่บ้านนะครับ
เดี๋ยวผมสูตรกันเท่าไหร่
ช่วงนี้กำลังทยอยมาเอานะครับเกษตรกรผู้สั่งจองเนาะ เพิ่นก็เอาล้อ ทยอยมาเอา
เอาขั้นนี้นะ
ฮะ
เป็นงบประมาณของ อพป. นะครับ หมู่บ้าน อพป. กองทุนเพิ่นมีงบประมาณ 100,000 บาทนะครับเนาะ เกี่ยวกับการซื้อปุ๋ยนะครับ ตอนนี้ก็ทยอยมาเอาเรื่อยๆ นะครับ
หำเดียมในข้างเลยของกัน เพิ่นห่วงข้างห่วง
นี่ก็มาแล้วนะครับ เจ้าของแบม นายแบม มื้อนี้เพิ่นมาเอาปุ๋ยได้นายแบมมื้อนี้ บอกเพิ่นดูว่าหยังมื้อนี้ เอารอบปงไว้ หวัดดีเพิ่นซะก่อน เออ นี่เพิ่นมาเอาปุ๋ยว่าซั่น แบมน้อย
เดี๋ยวไปวิ่งตรงไหนอยู่แม่มันครับบ่
ดีข้าง
เออ เอาออกซะก่อน ไปแบมเข้าไป
นี่เราน้อยบริการนอนได้อยู่นี่ ไม่ได้เติมน้ำมัน
ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ฝนมันก็หยุด พี่น้องก็กำลังสิเอาปุ๋ยไปหว่าน เขาหว่านน้ำ ฟ้ามืดมัวดินนะครับ ช่วงนี้เนาะ ครึ้มตกอยู่ก็บ่ตกแฮงหรอก เดี๋ยวมันตกแฮงอยู่ นี่คือการทำงานของหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้าน อพป.
อันนี้สอบนึงมาเลย
เดี๋ยวมึงเอา อันนี้สอบนึง เดี๋ยวนั่งเขียนก็เขียนว่าอย่างนั้น
สองคนมาแล้วคือว่า
นั่งคุณ
เพื่อความแน่ใจเฮาจังเอามาเลย
จานเอาลงไป ไป
เดี๋ยวลงเฮียนบ่ได้
นี่เห็นทำดีบ่นี่
ยกไปได้
แม่นแม่นแม่น
เอาอยู่มา
ไปเลยไปกินข้าวเนาะ
พี่ยัง
ไปยกไปแล้ว
ไปไหม
พอจานดิ
จานต้องยกบ่ได้เด้ผู้อยู่
อีกผู้หนึ่งไป สามไปสามหน่อยไป
แล้วมีลูกก็ไม่จานบ่